คลิปเมื่อวานนี้ครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าวันๆเนี่ยผมกินอะไร นะครับ ผมจะบอกตรงๆเลยนะครับว่าอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับของ คนออกกำลังกายคนรักสุขภาพนะครับ ให้เน้นกินผักผลไม้ครับ ให้งดแป้งงดน้ำตาลงดของหวานของทอด สิ่งเหล่านี้มันจะทำลายร่างกายเรา นะครับที่สิ่งที่ผมกินครับ วันหนึ่งสามมื้อครับนี่ครับง่ายๆเลย มีบรอกโคลีมีถั่วห้าสี มีมะเขือเทศ มีมัน แครอทหน่อยหนึ่งแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มีแตงครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายและร่างกายเราต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยสถาบันไหนทั่วโลกนี้ ผักผลไม้ดีที่สุดสำหรับคนรักสุขภาพและคนออกกำลังกายครับกินลงไปนะครับ จำไว้นะครับอาหารมาอันดับหนึ่งคือผักผลไม้ผักกินให้ครบกินให้หลากสีนะครับ ตามนี้นะครับ อันที่สองที่ผมกินครับ โปรตีนกินให้พอครับนี่ครับไข่ ไข่ผมกินวันหนึ่งนี่เป็นแผงเลยครับเนี่ย ไข่หนึ่งฟองนะครับมันให้โปรตีนประมาณ ห้าถึงหก กรัมครับผมกินครั้งครั้งละ ห้าถึงหก ฟองนะครับกินไปเลย สี่ห้า มื้อครับนี่ไข่นะครับไข่ไก่ไข่ต้ม นะครับไข่แดงกินไปเลยครับวันหนึ่งนี่แปดฟองไม่เป็นไรครับผมไปหาหมอมาแล้วนี่ ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลผมดีมากครับผ่านครับตรงนี้นะไข่ไก่คือโปรตีน อันดับที่สามคือน้ำมันนะครับ น้ำมันมะกอกต้องเป็นขวดสีดำนะครับเขียนว่า extra virgin oil olive มันจะดีต่อร่างกายเรานะครับกินกับสลัดก็ได้ใส่กาแฟก็ได้หรือกินเปล่าๆก็ได้นะครับนี่คืออาหารหลักของผมนะครับเพราะนั้นแล้วเพื่อนๆ กินตามผมได้เลยครับสุขภาพดีกล้ามเนื้อแข็งแรงอย่างแน่นอนครับนี่เห็นไหมครับนี่ กินลงไปนะครับอาหารดีต่อสุขภาพนะครับมันจะเป็นกล้ามเนื้อมันจะเป็นอะไรต่างๆนานาแล้วก็ ต่อไปคือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายของเราเราต้องออกอย่างสม่ำเสมอนะครับออกยังไงนะครับออกวันหนึ่งนะครับประมาณสี่สิบห้าหรือหนึ่งชั่วโมง อย่าเกินนี้นะครับ แล้วก็ออกอย่างสม่ำเสมออาทิตย์หนึ่งสี่ถึงห้าวันนะครับออกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามผมนะครับรับรองมีกล้ามเนื้อสวยๆสุขภาพดีอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ